ສຸກສະບາຍດີ FC ທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ວ່າຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ຜູ້ທີ່ຢູ່ ກທມ ແລະ ຜູ້ຢູ່ຕ່າງປະເທດ. ມື້ນີ້ກໍພາພີ່ພານ້ອງມາລົດແຫ່ພີ່ນ້ອງ ໂນນຝາຍ ແລ້ວຈາກມື້ຄືນນີ້ໄດ້ພົບງານກັນແລ້ວ ເປັນວົງດົນຕີໃຫຍ່ ແລ້ວກໍມື້ນີ້ຕອນສວຍໆກໍຊິເປັນລົດແຫ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັນຍາກາດຢູ່ລົດແຫ່ພີ້ລະ ມື້ນີ້ຜ້າປ່າພີ່ນ້ອງມາແຕ່ໄທ ມາແຕ່ຟາກຫ້ວຍ ພີ່ແຕ່ນ້ອງເຮົາ. ອຸ້ຍ ບັນຍາກາດໜາວແຮງມື້ຄືນນີ້ ເລີຍວ່າເກັບພາບບັນຍາກາດມາຝາກພີ່ຝາກນ້ອງພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປລໍເບິ່ງບັນຍາກາດນຳອ້ອມລົດແຫ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້. ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍຊິໄດ້ແຫ່ລົດແຫ່ບັດນີ້ ນີ້ລົດແຫ່ເພິ່ນ ລົດແຫ່ໜຸ່ມໄທມິວສິກເນາະ ມາຮຽບຮ້ອຍ. ຕອນນີ້ທີມງານໜຸ່ມແສງເດືອນພີ່ນ້ອງ ມາບັນຂັບກ່ອມບັນເລງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາຂັບກ່ອມບັນເລງ ພີ່ນ້ອງຮັບຕ້ອນຮັບຜ້າປ່າມາແຕ່ລາຊະອານາຈັກໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນມາແຕ່ໄທພຸ້ນລະ. ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ກຳລັງກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ກິນໄປຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ກຳລັງ
ເອົາ ເຂົ້າມາເດີ ອອກຕົນຍາດໂຍມເຮົາເນາະ.
ແວັບມາທາງນີ້ພີ່ນ້ອງ ທາງວົງດົນຕີກຳລັງເກັບເຄື່ອງພີ່ນ້ອງ ກໍຊິໄດ້ເຂົ້າສຳນັກນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຊິໄດ້ອອກງານກໍປະມານວັນທີ 20 ຫຼືວ່າວັນທີ 20 ກໍຊິພາພີ່ນ້ອງໄປທາງບ້ານບຶກທົ່ງນະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປທາງບ້ານບຶກພຸ້ນລະ. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງພາພີ່ພານ້ອງໄປ. ໂອ້ຍ ຫົວໜ້າບໍ່ຕື່ນ ແມ່ຄົວກຳລັງຄົວກິນໃຫ້ພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ທາງພຸ້ນກໍຊິເປັນລົດແຫ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນຕຶ້ມໆຢູ່ພຸ້ນລະ. ຈັກໜ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັກໜ້ອຍເຮົາຊິພາພີ່ພານ້ອງໄປຟ້ອນລົດແຫ່ ພາແມ່ຍາຍຄູນໄປຟ້ອນລົດແຫ່ສາກ່ອນບັດນີ້. ນີ້ແມ່ຄູນ ໄປ ໄປ ໄປ
ໄປ
ກັບແມ່ຄົວຊິຟ້ອນລົດແຫ່ກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ.
ໄປ
ມື້ຄືນນີ້ມານອນສຳນັກຖ້າ <laughs> ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເກັບເຄື່ອງສຽງທາງນັ້ນສາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຈັ່ງຊິພາກັນໄປພຸ້ນລະ ຈັ່ງພຸ້ນລະ. ອັນນີ້ກໍກຳລັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເກັບເຄື່ອງ ໜຸ່ມແສງເດືອນ. ມື້ຄືນນີ້ ໂອ້ຍ ໜາວຂະໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດແນວໃດລະ ແຕ່ວ່າໃຄແນ່ ແຕ່ພີ່ນ້ອງກໍຍັງມາຫາພີ່ນ້ອງເນາະ ຍັງມາຫຼິ້ນນຳ ກຳລັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ມື້ຄືນນີ້ໜາວແຮງ ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ຄືນນີ້ກໍ ປາດ ພີ່ນ້ອງທາງໂນນຝາຍກໍເອົາກັນຢ່າງໃຫຍ່ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກຳລັງເກັບເຄື່ອງເວທີ ກຳລັງພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຊິໄປຕໍ່ບ້ານບຶກເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ວັນທີ 23 ກໍຮູ້ສຶກວ່າຊິຢູ່ບ້ານນາແພງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງເມືອງຊົນກໍຊິໄປທາງເມືອງຊົນພຸ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປເບິ່ງລົດແຫ່ເຮົາບັດນີ້ ກຳລັງຊິແຫ່ພີ່ນ້ອງ.
กำลังสิแห่พี่น้อง มื้อนี้บ่
เช็ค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  1 2
แห่รถแห่พี่น้องเอ้ยบัดนี้
เช็ค 1 2 3 เฮ้ย เช็คเช็ค 1 2 3เริ่ม
บรรยากาศรถแห่พี่น้อง ปลากระบุญของเขาใหญ่ อ่ะ มาพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังพี่น้อง กำลังแห่ผ้าป่าเข้ามาวัดเนาะพี่น้อง อยู่ในวัด ก็เลยว่าเอาภาพมาฝากพี่ฝากน้องนำเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้มาฝากสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ตอนนี้กำลังแห่เข้ามาในวัดพี่น้อง แห่ผ้าป่ามาแต่พุ้นละ ฝั่งไทยพุ้นละเนาะพี่น้องเนาะ แห่เข้ามา โอ้ย คนมาแห่หลายหลายพี่น้องเอ้ย แห่ผ้าป่าม่วนซื่นแซวซ่ากับรถแห่พี่น้องเอ้ย หนุ่มแสงเดือนไปให้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นรถแห่ของอุทัย แต่ว่าทีมของหนุ่มแสงเดือนไปเซฟให้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเล่นให้ ก็นี่แหละอยู่ในบ้านโนนฝาย หลังจากว่าเฮาได้เล่นเมื่อคืนนี่ก็ป๊าด พายุหนาวพี่น้องเอ้ย บ่แม่นพายุฝนเด้ พายุหนาว พายุลมหนาวเมื่อคืนนี่ก็ ให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ม่วนขนาดอย่างม่วนกุ๊บกันทั้งนั้น พอตอนเช้ามาก็เลยว่ามาแห่นะพี่น้องเนาะ มาแห่รถแห่ผ้าป่า เพิ่นมาแต่ไทยมาแห่ต้อนรับเพิ่น ก็แห่เข้าไปทอดอยู่ในวัดพี่น้อง วัดบ้านโนนผายนี่ล่ะ อยู่แคมหนองนี่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮา ป๊าดโธ่ จักสิบห้อยน้อยใหญ่ ตอนนี้เพิ่นก็สิได้ อยู่ว่านี่เพิ่นสิได้ เขาสิว่าแล้วน้ำมนต์พี่น้องเนาะ สาดน้ำมนต์ เพิ่นสิสาดน้ำมนต์ให้พี่ให้น้อง ให้อยู่ดีมีแฮง ให้อยู่เย็นเป็นสุขว่าซั่นเถาะ ให้พี่ให้น้องเฮา ผู้ที่ว่ามาแห่ เฮาก็พานำขบวนแห่เนาะพี่น้องเนาะ แห่ไปอยู่หม่องศาลาโรงธรรมพุ้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็คืออยู่ในวัดบ้านโนนผายนี่แหละเนาะ นี่เด้ บ้านโนนฝายนี่แหละพี่น้องเนาะ เพิ่นก็นำหน้าพาทางโดยพระครูพี่น้อง โดยตุ๊เจ้าว่าซั่นเถาะ ก็มีกองผ้าป่าเนาะพี่น้องเนาะ มีกองผ้าป่ากองบักใหญ่หนึ่งกองเนาะพี่น้องเนาะ มาแห่ เพิ่นเฮ็ดมาแต่ไทยพุ้นละ เพิ่นตั้งมา ได้พระครูนำมา มาพัฒนาสร้างสาวัดบ้านเฮาเนาะ ก็มีรถแห่ของหนุ่มแสงเดือนนะพี่น้องเนาะ มาแห่ซอย <laughs> มาซอยแห่นะพี่น้องเนาะ สร้างสีสัน รถแห่พี่น้อง ก็มีโรงทานนำจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีโรงทาน มี โอ้ย หลายๆ อย่าง ก็ให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่มานี่พี่น้อง โรงทาน มีโรงทานข้าวปุ้น หรือว่าน้ำยาขนมจีนนั่นแหละเนาะพี่น้อง โรงทานข้าวปุ้นกำลังแห่เด้อพี่น้องเด้อ ไป โอ้ย อยากให้พี่ให้น้องมาแห่นำกันนี่ รถแห่เฮาก็กำลังมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิแห่อยู่นี่ก็ประมาณสามรอบนะพี่น้องเนาะ วนไปสามรอบ แล้วก็สิถวายผ้าป่าให้พี่ให้น้องนะพี่น้องเนาะ เฮามาทำบุญนำกันพี่น้อง มาเอาบุญนำกันพี่น้องเด้อ ถวายผ้าป่าเนาะพี่น้องเนาะ
ยกก่อนได้ ยกก่อนได้นะ บ่ต้องยก บ่ต้องนั่งไว้หรอก บ่ต้องยก บ่ต้องขึ้นมาหอดเด้อ เดี๋ยวจะร่วมมือกันทุกไม้นะ
อันนั้นพี่น้อง คลิปนี้ก็สรุปไว้ส่ำนี้ ขอขอบใจไปทาง FC ทุกหม่องทุกบ่อน บ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทย ผู้อยู่ กทม. และผู้อยู่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สรุปไว้ส่ำนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน สุขใจ สุขกาย สุขสบายดี